Set 3 2 1 go shoot เอาละค่ะลูกนี้มาดูกันว่าน้องเดียจะแก้เกมมาตีเสมอน้องคินได้หรือไม่ด้วยเจ้าตัวบาฮามุตสีม่วงแบบนี้ ส่วนน้องคินนะคะใช้สีแปลกๆลงมา battle อีกแล้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าลูกนี้ถ้าน้องคินทำได้ก็จะนำไปถึง2คะแนนด้วยกัน แต่ถ้าน้องเดียทำได้ก็จะเป็นตีเสมอ1เท่าทันทีค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะยังคงจดจดจ้องจ้องกันไปค่ะ บอกเลยว่า คนหน้าตี <laughs> เอาละค่ะยังไงคะแนนนี้เป็นของน้องคินค่ะ2คะแนน Beyblade ลูกที่3เอาละค่ะ นั่นไง โชเวค่ะ โชไดรเวอร์ค่ะมา ไซโคลนและนาลุกปะทะกับบาฮามุดพร้อม ready set 3 2 1 go shoot โอ้โห เอาใหม่ค่ะ <laughs> เล่นเล่นนะคะ อุ้ยเกือบแล้วนะคะ
แรงมาก
พอแล้วเกี่ยวไว้
เสียงโทรศัพท์
เข้าไปใกล้ๆกว่านี้
ได้แล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ready set 3 2 1 go shoot เอาละค่ะพี่กรณ์ครับพี่กรณ์แก่สายใยค่ะ มาแข่งขัน Beyblade นะก็จะมีสายใยแห่งมิตรภาพเกิดขึ้นแบบนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ เอาละมาดูกันว่าจะเป็นคะแนนสุดท้ายหรือเป็นคะแนนตีตื้นค่ะ เอาใจช่วยน้องเดียและน้องคินทั้งคู่เลยค่ะ ยังไงดี ลูกนี้ เอาละค่ะยังไงคะและคะแนนนี้ตกเป็นของอึบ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 น้องเดียหนึ่งเอ้ยน้องคินเข้ารอบขออภัยค่ะขออภัย หันหน้าไปสบตากับน้องเดียพอดี